ค่ะขอกราบนมัสการพระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลยคลื่น FM 96.50 MHz ค่ะ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อบัวเรียนพุทธสโรเจ้าวาดวัดป่าสะพานสองผู้อำนวยการสถานีวิทยุแสงธรรมส่องใจคลื่น FM 95.75 MHz จังหวัดตากค่ะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่กำลังรับฟังรายการอยู่ขณะนี้แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะก็พบกับดิฉันดร.นิวา อ้วนศิริค่ะในรายการใจใสกายสุขนะคะก็มาพบกับท่านผู้ฟังเพื่อพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะคะเพื่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีความสุขมีความสำเร็จดังที่เราต้องการนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพตนเองให้มีความสุขได้โดยพึ่งหมอพึ่งคนอื่นให้น้อยที่สุดนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รู้ว่าเป็นธรรมดาแต่ถ้าหากว่าเราสามารถรักษาตัวเองได้ไม่ให้เจ็บป่วยนี่ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่เหนือธรรมดามันก็ดีกว่าถูกไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ฟังในช่วงนี้ โควิด -19 โควิด -19 นะคะก็คงเป็นเรื่องราวที่จะต้องเล่าพูดคุยกันไปอีกหลายหลายปีนะดิฉันว่านะคะท่านผู้ฟังคะไม่ว่าจะเป็นการระบาดระลอกไหนระลอกไหนข้ามผ่านมา จะเป็น 4 5 6 นะคะมันก็คงจะต้อง เจอแบบนี้ไปก่อนในระยะหนึ่งจนกว่าที่ การแพร่ระบาดนั้นไปถึงจุดสูงสุด คือทุกคน ส่วนมากติดเชื้อหรือมีภูมิคุ้มกันนะคะคนที่เจ็บป่วยมีภาวะแทรกซ้อนและเสียชีวิตไปเนี่ย ก็มีส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าโรคมันก็มีความรุนแรง ในเรื่องของการติดเชื้อในจำนวน การติดเชื้อในความรุนแรงที่ทำให้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ในลักษณะของคนที่ติดเชื้อแล้วแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะท่านผู้ฟังคะ ไม่ว่าเราจะเข้าใจว่าเชื้อนี้มันมาจากไหนคนทำขึ้นอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่เมื่อเข้ามาสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยมันเป็นกลไกธรรมชาติ ที่มันจะต้องเกิดขึ้นหมายความว่าเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเราร่างกายเราเป็น เขาเรียกอะไรคะโฮสต์นะคะที่มันเป็นที่แหล่งเชื้อก็จะมีอาหารกินมีการแบ่งไปจุดตำแหน่งที่เขาชอบเซลล์ที่เขาชอบนะคะร่างกายเราก็มีธรรมชาติในการที่จะสร้างสารออกมาต่อสู้นะคะเม็ดเลือดขาวอะไรต่อสู้กันตกลงไปก็จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันสุดท้ายอะไรเงี้ยนะคะถ้าร่างกายเราชนะเราก็มีภูมิคุ้มกันมีร่างกายแข็งแรงอยู่ต่อไปได้แต่ถ้าแพ้เกิดภูมิคุ้มเกิดภาวะแทรกซ้อนร่างกายไม่ไหวอ่อนแออวัยวะเซลล์ถูกทำลายก็เสียชีวิตไปอันนี้เรามองใหม่เป็นธรรมชาติเพราะยังไงถ้าไม่ได้ตายเพราะโรคโควิด -19 มันก็เสียชีวิตด้วยอย่างอื่นอยู่แล้วเพราะคนเราอย่างเงี้ยมันก็ต้องตายถ้าเรามองอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เรา มองแบบไม่ให้มันทุกข์และเกิดการเรียนรู้ไม่ได้มองแบบปลงอนิจจังปลด อะไรนะคะปลงสังขารชนิดที่แบบไม่ทำอะไรเลยไม่ดูแลอะไรอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะมนุษย์มีปัญญาค่ะท่านผู้ฟังมีปัญญามีความรู้สึกมีการคิดนึกแล้วก็มีการกระทำตามความเชื่อความ เข้าใจแล้วก็สิ่งที่เป็นเป้าหมายคือทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ปลอดภัย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อเราทำอะไรหรือความรู้นั้นอาจจะจากประสบการณ์โดยตรงของเรานะคะว่าเราทำแล้วเรารู้สึกเลยว่าโอ้อันนี้มันไม่ใช่มันทุกข์ เนาะ มันทุกข์บางคนบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกทนเอาสิ่งที่ทำเนี่ยเพื่อความสุขของคนอื่นอันนี้ก็แปลกอยู่ว่า จริงๆแล้วก็คือความสุขของตัวเองนั่นแหละนะคะเพราะบางคนเนี่ยความรู้สึกมันซับซ้อนอย่างเช่นความรักอย่างเงี้ยนะคะความรักในลูกในพ่อในแม่ในคู่สามีภรรยาในคนรักเนี่ย บางคนบอกทนทุกข์เพื่อที่จะให้คนอื่นสุขอันนี้ต้องกลับมาคุยกันใหม่ คุยกับตัวเองให้เข้าใจ นะคะท่านผู้ฟังตรงนี้เราต้องคุยกับตัวเองให้เข้าใจว่า เรา มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ นะคะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจตนเองดีอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะได้ทำให้ถูกต้องการทำอะไรให้ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นความจริงและก็เป็นความสุขที่เป็นระยะยาว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกทนเอา ทำสิ่งนี้เพื่อความสุขของคนนั้นของพ่อของแม่ของลูก ของคนรัก เขาจะมีแฟนใหม่ก็ทนเอา เราก็อยู่บ้านทำหน้าที่เราเลี้ยงลูกปล่อยเขาไปทำแบบนี้เพื่อทนให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะคะแต่จริงๆบางคนก็บอกว่าทำงานหนักเพื่อลูกทำงานหนักเพื่อพ่อเพื่อแม่อันนี้มันมีส่วนอยู่ ในการกระทำแต่ถ้าเราศึกษาเข้าไปลึกๆในใจเนี่ย เรามีความสุขที่เห็นคนรักคนที่เรารักเนี่ยมีความสุข ถูกไหมคะ มันจึงจะใช้คำว่าทนเนี่ยไม่ได้ ต้องใช้คำใหม่ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราทำเพื่อเรามีความสุข แล้วเราจะทำได้ดีแล้วก็ทำได้ยั่งยืนทำได้นาน ไม่ต้องมีความทุกข์เป็นความรักความเมตตาที่ ไร้เงื่อนไข เราก็พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณได้รับการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของเรา ไปอีกระดับหนึ่งที่ทำ เพื่อตัวเองมีความสุขแล้วคนอื่นมีความสุขโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขใดๆอันนี้คือความสุขของเรา ความสุขของคนอื่นเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขจิตวิญญาณของเราได้การพัฒนา ทำได้ค่ะท่านผู้ฟัง หลายๆท่านอาจจะ เถียงในใจเนาะฟังรายการของดิฉันแล้วก็เถียงในใจบอกว่ามันเป็นไปได้เหรอคุณหมอ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนั้นด้วยบริสุทธิ์ใจว่าเรามาเช็คความรู้สึกของเราว่าความรู้สึกของเรามีความสุขจริงไหม เราทำอย่างนั้นเพื่อ ให้มีความสุขเนี่ยให้คนอื่นมีความสุขแล้วเรามีความสุขด้วยเนี่ยจริงหรือไม่ นะคะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราอย่างที่ดิฉันยกตัวอย่างว่าคู่สามีภรรยาหรือคนที่เป็นแฟนเอาสามีภรรยาแล้วกันนะคะว่ามีลูกด้วยกันแล้วฝ่ายหญิงส่วนมากประเพณีไทยเนาะตอนนี้อาจจะบอกว่าไม่ค่อยมีแล้วแหละแต่มันก็ยังหลงเหลืออยู่ก็ลองฟังดูนะคะว่า ยอมที่จะให้สามีที่เป็นคนหาเงินเข้าบ้านเนี่ยไปหาเล็กหาน้อยไปมีอนุไปมีกิ๊กก๊อกอะไรหลายๆอย่างแล้วตัวเองก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลความสงบภายในบ้านเลี้ยงลูกที่เป็นหน้าที่แล้วก็ ใช้เงินที่คุณพ่อบ้านเอามาให้บ้างซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างนิดหน่อยแต่งานหนักก็คืออยู่บ้านจริงๆแล้วอยากจะออกไปหาเพื่อนหาอะไรอยู่นะแต่ออกไปไม่ได้บ้านไม่ได้เพราะมีหน้าที่คือเลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลลูกถ้าหากว่าออกไปเมื่อไหร่เนี่ยคุณสามีที่เป็นที่รักเนี่ยก็จะไม่พอใจก็เลยไม่ออกไปตัดความสุขของตัวเองส่วนนั้นไป ถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ฟังคะ เรามีความสุขจริงไหม บางคนออกมองว่าต้องใช้เวลาคิดนิดนึงแล้วก็มองหน้า พยาบาลให้คำปรึกษาแล้วก็มองว่า มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะคุณหมอ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ก็อยากออกไปหาเพื่อน ก็รู้สึกเสียใจที่เขาไม่ซื่อสัตย์ ก็รู้สึกทุกข์นะที่เขาไม่เห็นความสำคัญของเราที่ทำความดีอยู่บ้านเลี้ยงลูก ก็ไม่สุขใจเท่าไหร่นะที่เข้าไปไหนตอนไหนกับคนอื่นแต่เราไม่ได้ไป ทั้งที่เราเป็นภรรยาที่ถูกต้องจดทะเบียนแล้ว อะไรแบบนี้นะคะพอนึกไปพูดไปสักหน่อยเอาร้องไห้น้ำตาไหลนอง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราได้ทบทวนจริงๆว่า เรามีความสุขจริงหรือไม่หรือแค่หลอกตัวเอง แสดงว่าจิตวิญญาณเราไม่ได้พัฒนาถึงกับการที่ถึงขั้นของการรักแบบไม่มีเงื่อนไข เราทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนมีความสุขเรามีความสุขได้อย่างดีเยี่ยมมันไม่ใช่ถูกไหมคะ ต้องถามตัวเองค่ะท่านผู้ฟัง เราต้องคุยกับตัวเองให้เป็นถามตัวเองให้ได้ว่าที่เราทำแบบนี้อยู่เรามีความสุขหรือไม่ จริงๆแล้วเรารู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์รอบตัวกับคนที่เรารักกระทำหรือแม้แต่ในการกระทำของเราเองที่ทำอยู่ณตอนนี้ โอเคถ้าเรามีความสุขนะเราเต็มใจเราทำแล้วรู้สึกฟูไม่มีความรู้สึกเศร้าในใจเลยให้ก็คือให้อย่างไร้เงื่อนไขให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนความรักที่ให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มีความสุขดี ถามตัวเองบ่อยๆถามจนตอบตัวเองคำตอบเดียวบอกว่า ไม่ เรามีความสุขดี เราดีใจที่คนอื่นมีความสุข ไม่มีเสียงร้องไห้ทำอะไรก็มีความสุขทำงานบ้านก็ร้องเพลงไปได้การที่เราไม่ได้ออกไปไหนหาเพื่อนก็ดีเหมือนกันประหยัดหรือบางคนเขาก็อาจจะให้ตังมาเราก็อาจจะออกไปหาเพื่อนบ้างเมื่อทำงานประจำเราเสร็จเรามีความสุขดีอยากจะไปทำบุญอยากไปนู่นไปนี่เราไปคนเดียวได้ไม่เป็นไรส่วนเขาก็ทำหน้าที่ไปก็ดีเสียอีกทำคนละหน้าที่หาเงินมาให้เราใช้ เราก็ทำหน้าที่อยู่กับลูกลูกเป็นสิ่งที่เรารักเราพอใจก็อยู่ไปแบบนี้ ก็ เป็นความสุขที่แท้จริงก็ทำไปตามแนวนั้นพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองไปหาหนังสืออ่านฟัง YouTube พัฒนานู่นนี่นั่นเราก็ทำไปดูแลใจของเราดูแลกายของเราออกกำลังกายหาเวลาแอโรบิกโยคะ มีความสุขโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าเราพอกับสิ่งที่เราอยู่เราทำแล้วเราก็มีความสุขจริง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ตอบตัวเองแล้วมันพอตอบถามไป ถามไปตอบไปสุดท้ายร้องไห้ ความทุกข์ใจในลึกๆที่เราบอกว่ามีความสุขมันไม่ได้สุขอย่างที่เราคิด เราปรุง ความรู้สึกลึกๆในใจเราคือความทุกข์ถ้าแบบนี้ เราต้องปรับใหม่ค่ะท่านผู้ฟัง ปรับใหม่เคลียร์ใหม่ในใจเรา ถ้าเราบอกว่ามองว่า มันมีทั้งส่วนดีและไม่ดีค่ะคุณหมอ ดีก็คือ เขาก็ยังกลับมาหาลูกเขาก็ยังเอาเงินให้ใช้เขาก็ยังรับผิดชอบอย่างน้อยก็ยังเห็นว่าเรา อยู่บ้านเขารับผิดชอบตรงนี้ส่วนอื่นๆเขาก็จะไปยังไงจะมีเล็กมีน้อยมากจะมีคนที่เขารักเขานำออกงานอะไรก็ช่างเขาหนูทนได้ ถ้าบอกว่าใช้คำว่าทนเนี่ยเราต้องมาเคลียร์คำว่าทนกันอีกสิ่งที่เราต้องทนคืออะไร นะคะท่านผู้ฟัง วันนี้ขอพูดถึงเรื่องของความสุขนะคะสุขภาพใจนะคะท่านผู้ฟังที่มันจะพ่วงกับสุขภาพกายด้วยนะคะเพราะว่าพอเราทุกข์นานๆที่เรามองว่าเป็นความสุขที่มันมองไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงที่เราเป็นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือโรคซึมเศร้าท่านผู้ฟัง โรคซึมเศร้ากำลังมีเยอะขึ้น ใน สังคมไทยเราในครอบครัว ของคนไทยเราแม้แต่ครอบครัวในชนบทค่ะท่านผู้ฟังคะแต่ก่อนเราก็อาจจะมองว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะเป็นที่ เมืองใหญ่ๆที่คนแข่งขันที่อะไรเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยเริ่มจะเข้ามาในครอบครัวแล้วก็นำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพสังคมต้องเป็นภาระของสังคม หนักสุดหนักเข้าไปทำอะไรก็ไม่ได้เสียคุณภาพชีวิตไปสุดท้ายฆ่าตัวตายซึ่งก็เป็นปัญหาของด้านสุขภาพของคนไทยเราหรือว่าของโลกอย่างมากนะคะท่านผู้ฟังคะการที่มีโรคซึมเศร้าและฆ่าตัวตายเนี่ยจริงๆแล้วมนุษย์ในโลกใบนี้เนี่ยค่ะท่านผู้ฟังคะ มันก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะแม้แต่คนต่างชาติที่เรามองว่า คนไทยเนี่ยมันไม่โอเคไปหาสามีต่างชาติซะเห็นใครใครก็มีความสุขมีเงินมีทอง อะไรเนี้ยเป็นสิ่งที่เรามองอาจจะมองมุมหนึ่งแค่นิดนึงแต่จริงๆแล้วมนุษย์ในโลกใบนี้เนี่ยรักโลภโกรธหลงมีเหมือนกันค่ะท่านผู้ฟังถ้าอย่างนั้นเขาก็คงไม่มีคุกต่างประเทศไม่มีศาลต่างประเทศทุกประเทศมีศาลมีตำรวจ มีทหารในการปกป้องมีอะไรต่างๆเหมือนกันแสดงว่าพฤติกรรมของมนุษย์ในโลกใบนี้มีคล้ายๆกันนะคะแต่ วัฒนธรรม ครรลองชีวิตความเชื่อการดำรงชีวิตเนี่ยที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแม้มีทหารแม้มีตำรวจเขาก็อาจจะมีวิธีการมีกฎกติกามีการกระทำที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของแต่ละคนในแต่ละประเทศนั้นๆที่ส่วนมากเป็นกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะกลับมาทบทวนตัวเรา เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนในโลกใบนี้เนี่ย แม้แต่ตัวเราเนี่ยเราก็เป็นคนเนาะเป็นมนุษย์ก็ดูว่าเราก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้ง ขี้เกียจ ทั้งรักทั้งโกรธบางทีก็หลงอะไรสักอย่างหนึ่งหลงลูกหลงแฟนหลงตัวเองก็มีด้วยนะคะอันนี้มันก็เป็นลักษณะที่มนุษย์เป็นอยู่แล้วให้อภัยตัวเองถ้าเกิดว่าตัวเองเคยทำผิดมาในอดีตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาฉันเป็นมนุษย์ด้วยก็อาจจะมีการทำผิดพลาดบ้างแต่มนุษย์ต่างกันตรงที่ว่าใครจะสำนึกได้แล้วก็เปลี่ยนตัวเองได้ดีกว่ากันได้เร็วกว่ากันถ้าหากว่าเมื่อไหร่เราเคยทำผิดนะมันก็เป็นปกติแต่ก็ทำผิดซ้ำอยู่นั่นแหละไม่ต้องโผล่ขึ้นมาสักทีอยู่ใต้ตมใต้ดินเดี๋ยวสักหน่อยก็กลายเป็นอาหารของปลามาจิกมากัดกินก็ตายไปเน่าเปื่อยไปอันนี้ก็อาจจะเสียชาติเกิดมากเกินไปเนาะเรามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเมื่อคิดได้และได้คิดแล้วเนี่ยเราต้องปรับปรุงจิตวิญญาณและชีวิตความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของเราให้มันดีขึ้น ดีขึ้นอย่างไรอันนี้ก็มีคำถามไปอีกว่า ชีวิตที่ดีขึ้นมันคืออะไรคุณหมอหมอตอบไม่ได้เนาะตอบไม่ได้ที่ตอบไม่ได้เพราะอะไรคำตอบนี้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าตัวเรา แค่ มีเงินใช้ก็ดีขึ้นแล้วคุณหมอตอนนี้หนี้เต็มเลยทั้งรายวันทั้งหนี้อะไรก็ไม่รู้ หยิบยืมเข้ามาหมดเลย เพื่อมาลงทุนอะไรก็เจ๊งหมดเจ๊งหมด อันนี้ตอบตัวเองได้ข้อหนึ่งละทีนี้เราจับประเด็นตรงบอกว่า ยืมเข้ามาลงทุนอะไรก็เจ๊งหมดเจ๊งหมด มาคิดดูสิว่าไอ้ที่เงินเรามาเราลงทุนเนี่ยเราทำอย่างไร เราต้องมาทบทวนตัวเองณจุดนั้น ปัญหาก็คือเจ๊ง ตอนนี้ถ้ามีเงินก็จะมีความสุขมีเงินใช้หนี้แหละมีความสุขแล้วไม่ต้องเจอเจ้าหนี้แล้วเขาจะด่าเอามาทำงานแล้วไม่เจ๊งเนี่ยก็มีความสุขแล้วมีเงินใช้ก็จะเริ่มดีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคุยกันในเรื่องที่ไอ้ที่บอกว่าเราทำแล้วเจ๊งเนี่ยเราทำอย่างไรบ้าง ส่วนหนึ่งมาจากตัวเราต้องวิเคราะห์ตัวเราก่อน ลงทุนอย่างไรระเบียบวิธีการใช้เงินใช้อย่างไร วิถีชีวิตณปัจจุบันนี้กินอยู่อย่างไรกินอยู่รายได้10 บาทกินอยู่100 บาทไหมถ้าอย่างเงี้ยถึงแม้รายได้มากยังไงมันก็เจ๊งอยู่ดีถูกไหมคะเงินหามามากเท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอใช้อยู่ดีเพราะพฤติกรรมของการใช้ตังของเราที่มัน ที่มันไม่ถูกต้องที่ทำให้เราทุกข์อยู่ณปัจจุบันเราก็ต้องไปคิดทบทวนตรงนั้นว่า ปรับเปลี่ยนได้ไหม ไปแก้ต้นเหตุของการเกิดเพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการณปัจจุบันเพื่อความสุข ถูกไหมคะ อันเนี้ยคำตอบของแต่ละคนมันจึงแตกต่างกันเพราะ มันเกิดจากคนแต่ละคนปัจเจกเนาะ แต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยเราต้องรู้ตัวเราให้ดีก่อนว่าณปัจจุบันนี้เราต้องการอะไรเราเป็นอย่างไรเราอยู่จุดไหนแล้วเราอยากจะไปถึงจุดไหนมีอะไรสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยให้เราไปถึงจุดที่เราต้องการได้ อันนี้เราต้องคิด เอาหามาก่อนปัจจัยไหนที่มีความสำคัญ โอเคเรามาดูที่ใจพฤติกรรมของเรา ใจนี่แหละหมอสำคัญที่สุด เพราะว่าใจอ่อน พอมีเงินเท่านี้ใครมาขอก็ให้เขาหมด พอมีสิ่งที่ตัวเองจะเอาไปใช้กลับไม่มีไม่ทัน ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็ทะเลาะกัน คนอยู่บ้าน ทะเลาะกันก็แตกกันไปคนละทิศละทางแบ่งทรัพย์สินกันหนี้เขาก็โอนมาให้เราแล้วเราก็ต้องมาก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ แล้วเราก็ไปโทษว่าเขาไม่ดี อ่ะตอนนี้เริ่มรู้ละว่าตัวเองไม่ดีเนาะตัวเองใจอ่อนใช้เงินไม่เป็นใช้เงินไม่ถูกวิธี แล้วก็ไม่รู้อันไหนสำคัญก่อนหลัง การกระทำ ไม่ได้มีสติใช้อารมณ์ มันจึงเกิดขึ้นเริ่มต้นใหม่ได้ไหมเราจะเริ่มต้นตรงจุดไหน เริ่มต้นจากไปหาสิ่งที่สนับสนุนไหมถ้าบอกว่าแฟนเพิ่งเลิกกันไปเพราะทะเลาะกันเรื่องนี้แหละคุณหมอก็ลองไปคุยกับเขาได้ไหมกลับมาช่วยกันทำมาหากินแล้วเราจะปรับข้อเสียของเราตรงไหน เราก็คุยกับเขาให้เขาช่วยส่งเสริมตรงไหนจากที่เราเป็นคนเก็บตังค์แล้วเราเก็บตังค์ไม่อยู่ชอบฟุ่มเฟือยชอบใจอ่อนให้คนนั้นคนนี้ซื้อของไม่มีประโยชน์เปลี่ยนกันเก็บได้ไหมตังค์ เราก็ดูร่วมกันหรือทำบัญชีร่วมได้ไหมเพื่อที่เราจะได้จัดการตรงนี้ เห็นไหมคะท่านผู้ฟังคะปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกทั้งนั้น แต่ขอให้เราที่เป็นมนุษย์เป็นคนนี่แหละทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตนเองให้ดีก่อนนะคะแล้วก็มาคุยกันคุยกับตัวเองให้ได้ค่ะว่า โอ้ฉันสุขแล้วนะ ขนาดว่า ไม่มีใครนะอยู่ตัวคนเดียวอันนี้ไม่ใช่ดิฉันเองนะคะจริงๆแล้วมันก็หลักการเนาะที่ดิฉันใช้มาจะเอาอย่างด้วยก็ได้นะคะพอไม่มีสามีดูแลลูกมาถึงจุดหนึ่งที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้มองย้อนหลัง ภูมิใจจังเราทำไมเก่งจังวะ อยู่คนเดียวดูแลลูกคนเดียวเราทำเก่งจริงๆ แล้วตอนแรกที่เศร้าโศกเสียใจถูกทิ้ง ให้อยู่คนเดียวต่อสู้ทำไมมันทุกข์ทุกข์มาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอะสู้วะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนสู้มาจนถึงจุดนี้มองย้อนไปความทุกข์มันหายไปหมดแล้วมันมีแต่ความรู้สึกภูมิใจดีใจและความสุขมาแทนที่ทั้งหมดแม้ความอารมณ์ความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกเครียดรู้สึกกังวลอะไรต่างๆมันไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นช่วงของ ทำให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะท่านผู้ฟัง เราวันนี้ไม่ได้เป็นเหมือนเราเมื่อวานนี้ ขอให้เรา รู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นจับความรู้สึกของเราให้ได้ว่าณตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรถ้าเรารู้สึกทุกข์เนี่ยมันไม่มีความสุขเลย หาลงไปว่าที่ทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันคืออะไร เราก็แก้ตรงเหตุนั้นเลย แล้วลงมือมาคิด วางแผน จับประเด็นตรงอารมณ์ความรู้สึกของเราเองนะคะแล้วก็มาคิดวางแผนว่าเราจะทำอย่างไร ให้เราหนึ่งแหละเป็นคนใหม่ทิ้งความทุกข์ประสบความสำเร็จ ทำอะไรที่มันมี ประโยชน์ ทำอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุข นะคะท่านผู้ฟังเมื่อเราลงมือทำแล้วเนี่ยเราก็จะ ประเมินได้ตลอดว่าสิ่งที่เราคิดแล้วทำคิดแล้วทำเนี่ย มันถูกหรือไม่ถูกวัดที่ความรู้สึกของเราว่าความรู้สึกของเรามันดีขึ้นไหมมันสุขขึ้นจริงหรือเปล่า มันดู happy joy เนาะผ่อนคลายทำอะไรมันก็รู้สึกโอ้มีพลัง ทำแล้วมันได้มากกว่าเดิมมันได้ความรู้สึกดีๆผลลัพธ์มันก็มากขึ้นจากการที่เราร่าเริงแจ่มใสทำได้ถูกจุดเรามีความสุขเราก็มีพลังทำได้เยอะขึ้น เราก็วัดผลลัพธ์ตรงนั้น นะคะปรับเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ที่เราลงมือกระทำพอเราลงมือกระทำเราจะรู้ว่านั้นจริงหรือไม่จริงจากกับกระบวนการคิดของเราการคิดของเราโอเคจริงแหละเราก็อาจจะเอาข้อมูลจากตรงโน้นตรงนี้ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตในคนที่เขาประสบความสำเร็จมาประมวลแล้วเราก็เอามาเป็นของเราในการลงมือทำ บางสิ่งบางอย่างมันก็ใช่ตามทฤษฎีตามที่คนอื่นแต่บางสิ่งบางอย่างเราลงมือทำแล้วมันไม่ใช่สำหรับเรานั่นก็คือความรู้ที่แท้จริงของตัวเราแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนแล้วความสุขความสำเร็จก็จะมาถึงเราแน่นอนค่ะท่านผู้ฟังไม่ช้าก็เร็วนะคะแล้วสิ่งที่เราปรารถนาจุดสำคัญที่สุดของมนุษย์ความสุขเนี่ยเราก็จะได้พบกับมันนะคะแล้วเอาประสบการณ์นั้น มาเผื่อแผ่มาแบ่งปันกับคนอื่นๆนั่นคือการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณถึงสุดถึงขีดหนึ่งที่เราจะได้พัฒนาตัวตนของเราให้ถึงสิ่งที่ดีงามต่อไปนะคะท่านผู้ฟังคะมนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้แล้วก็เจริญพัฒนาเติบโตไปได้ ต้องเชื่อ ตรงนี้นะคะอย่างน้อยถ้าหากว่าเรายังคิดไม่ออกนะคะเราก็ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนที่เราเชื่อและศรัทธาท่านที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปถึงจุดหนึ่งแล้วท่านก็สามารถที่จะให้คำแนะนำแก่เราได้แล้วเราก็นำมาปฏิบัตินะคะอย่าลืมนะคะทุกวันนี้การที่เราต้องการที่จะมีจิตสาธารณะการแบ่งปันการช่วยเหลือการบริจาคทานเราก็ยังคงต้องทำอยู่วัดป่าจริยธรรมก็ยังคงสร้างมหาอุโบสถนี้ต่อไปนะคะก็ท่านใดที่อยากจะมีส่วนร่วมนะคะก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรม ได้ที่วัดป่าจริยธรรมในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะท่านผู้ฟังต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ